ถึงแม้ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะคะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการทำบุญในวันนี้นะคะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะนายวุฒิพงศ์สิริสถิตท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะคะได้มอบงบประมาณสนับสนุนนะคะให้กับชุมชนวัดสว่างวนารามของเรานะคะขอเชิญตัวแทนรับมอบด้วยนะคะ
ขอเชิญตัวแทนนะคะจากทางวัดสว่างวนารามนะคะเป็นผู้รับมอบค่ะ
ค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะท่านวุฒิพงศ์นะคะได้พบปะกับพี่น้องชุมชนสัก 2-3 นาทีนะคะ
ครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ท่าน นายกเทศบาลนาหนองทุ่มนะครับท่านปลัดนะครับเทศบาลนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านสมาชิกสภานะครับพุทธศาสนิกชนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้นะครับก็ถือโอกาสมาร่วมทำบุญทอดเทียนเข้าพรรษานะครับ สืบฮอยตาวาฮอยปู่นะครับ คำนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ ครับก็เมื่อวานก็ได้มีโอกาสไปร่วมทอดเทียนที่หาดโนนยาวโนนสังแล้วก็ ที่ตำบลยางหล่อศรีบุญเรืองนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสนะครับเนื่องจากว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูในแต่ละปีเราได้ตั้งงบประมาณนะครับสำหรับงานบุญประเพณีต่างๆโดยเฉพาะยิ่งเรื่องวัดวาอารามของเรานะครับก็ได้ถือโอกาสมาร่วมทางอบจ.ได้สนับสนุนแล้วก็ขอเรียนให้พี่น้องทราบนะครับถนนนะครับทางหมู่ 4ทางกุดินจีไปทางหนองแต้ ใช่ไหม ยางหลวงนะครับพอดีท่านนายกนาหนองทุ่มก็ประสานแล้วก็ท่านนายอำเภอนากลางนะครับก็เดี๋ยวจะนำเครื่องจักรมาวางท่อแล้วก็รถเกตมาปรับให้พี่น้องแล้วก็จะเสนอเข้าไปใน ข้อบัญญัติงบประมาณในเงินอุดหนุนเฉพาะกิจปี 68 ต่อไปนะครับแล้วเมื่อกี้คุยกับท่านกำนันก็มีอีกสายหนึ่งนะก็เดี๋ยวทำหนังสือเข้าไปนะครับเป็นถนนหินคุกนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเรื่องถนนหนทางนะครับเรื่องบ่อบาดาลเรื่องแก้ปัญหาภัยแล้งต่างๆพี่น้องทำหนังสือถึงอบจ.ได้เรายินดีที่จะเข้ามาดำเนินการพัฒนาให้บ้านเมืองของเราครับในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่มาร่วมทำบุญขอให้บุญกุศลครั้งนี้ส่งให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในจังหวัดหนองบัวลำภูของเราดวงวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับหลวงปู่ขาวอนาลโยหลวงปู่หลุบพระบอพระตาและก็ศาลหลักเมืองและสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพี่น้องขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญห่างจากโรคภัยและก็ทำกิจการใดขอให้เจริญรุ่งเรืองครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอย่างสูงนะคะ
ซึ่งในวันนี้ท่านได้นำเงินมามอบให้กับทางวัดสว่างวนารามเป็นจำนวน 17,000 บาทค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ พร้อมกันนี้นะครับทางเทศบาลตำบลกุฎินจีโดยการนำของท่านนายกสมพรแซ่เตียคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและก็คณะเจ้าหน้าที่นะครับได้จัดตั้งโครงการนะครับรวมเป็นเงินงบประมาณสนับสนุนวัดสว่างวนารามทั้งหมด 40,000 บาทครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีนะคะรับมอบของที่ระลึกจากท่านพระครูปริยัติจันทประโชตินะคะท่านเจ้าอาวาสวัดสว่างวนารามขอกราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญท่านนายกอบจ.ด้วยนะคะท่านวุฒิพงศ์สิริสถิตนะคะรับมอบของที่ระลึกนะคะจากท่านพระครูนะคะ ท่าน ปลัดด้วยนะคะท่านกัญญาภัคศรีอุดรนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะทุกท่านน่าจะกำลังรอคอยนะคะ